โอ้โหทุกคนกรอบมาก คือแค่จับไปแบบเสียงแบบกรอบอย่างเงี้ยดูดิได้ยิน โอเคค่ะ ตอนนี้เรากำลังขับรถไปที่ร้านเจมส์ครัวซองนะคะ ก็จะตั้งอยู่ตรงถนน Phran Nok นะคะ ถนนพุทธมณฑลสาย 3 ปกติเนี่ยร้านเนี้ยนะคะ ก็คือจะเปิดให้นั่งทานที่ร้านนะคะ แต่ตอนนี้สถานการณ์โควิด ก็เลยจำเป็นที่จะต้องไดทูอย่างเดียว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปลองดูวิธีการไดทูกันนะคะ ใกล้จะถึงร้านแล้วนะ แต่ว่าคือเราเจอมังคุดลองกองอะไรอย่างเงี้ย ที่เป็นรถมาขาย แต่เราอยากขอแวะซื้อก่อนแป๊บหนึ่งนะเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวขอลงไปซื้อก่อนนะ ไล่เร็วลงไปนะเนี่ย ขอบคุณค่ะ โอ้ มีรับออเดอร์กันแต่ตรงนี้ โอเคทุกคน
ช่องที่สองนะครับ
ค่ะ
อ้าวซาร่ามูฟมันรับขนมแล้วป่ะ
ช่องที่สอง เราไปช่องที่สองบอกให้มาเราช่องที่สองนี่ ไปช่องที่สอง ให้บัตรคิวเรามาโอ้โหทุกคน ไม่รู้ว่าเขานับตามอะไรนะตอนนี้212เรามาถึงจุดที่2กันแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังรอสั่งขนมกันอยู่นะคะ คิวข้างหน้าก็น่าจะมีประมาณ 4-5 คันนะคะ ที่รอสั่งอยู่ ตอนนี้เราก็ดูเมนูกันไปพลางๆนะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็น ที่ออกมาใหม่เนาะเดี๋ยวเราจะเลือกเป็นอะไรดี อ่ะลองดู เรากะว่าที่เราดูมาก็จะมีนูเทลล่าเนาะเฮ้ยเอา dark chocolate ดีกว่า นี่ดีกว่า dark chocolate ราคาก็จะอยู่ ตกชิ้นละประมาณ120นะ สายโกโก้ก็มา แล้วก็มี ผลไม้ด้วยค่ะ สมูทตี้
สวัสดีค่ะลูกค้าได้รับบัตรคิวไปไหมคะ
ค่ะ
รับเป็นตัวไหนคะ
รับเป็น ราสเบอร์รี่ตัวนี้ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เอาเป็น dark chocolate ครัวซองค่ะ
แล้วก็เป็น original ครัวซองค่ะ แล้วก็เป็นเลมอนมาดาลีนะคะ
โอเค นี่นะ มาถึงจุดรับขนมกันแล้ว 212ใช่ไหมคะ ค่ะ อ๋อ เดี๋ยวสักครู่นะคะ โอเคค่ะ โอเคทุกคน โอ้โห ทุกคนกรอบมาก คือแค่จับไปแบบเสียงแบบกรอบอย่างเงี้ย ดูดิ ได้ยิน เนี่ย ได้ยินเสียงปะ ครัวซองค่อนข้างดี รสชาติดี หอม คือเราชอบครัวซองที่กรอบเนาะ อร่อยค่ะ ทุกคนลองฟังเสียงการกัดอีกทีนึงนะ ถ้าใครที่ชอบครัวซองที่ข้างนอกกรอบนอกนุ่มในนะ แนะนำเลยร้านนี้ ถือว่าเด็ดมาก เรามาต่อกันชิ้นที่2นะ อันนี้จะเป็นครัวซอง dark chocolate นะคะ มาดูใกล้ๆก่อน ค่ะ ตรงนี้นะคะ เขาก็จะเคลือบด้วย dark chocolate นะคะ ครึ่งชิ้น แล้วก็จะมีตัวแผ่นช็อกโกแลตให้นะคะ แล้วก็แปะด้วยแผ่นทองนะคะ เราลองมาชิมกันเลยนะโดยส่วนตัวแล้วค่ะ เบลเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบทานหวานมาก แต่ว่าโดยรวมแล้วชิ้นเนี้ย ถือว่าไม่หวานมากอะค่ะ รสชาติอร่อยเลยทีเดียว ช็อกโกแลตมีความหอม อ่ะ มาแล้วนะ ก็ต้องถ่ายรูปให้คุ้มกันทุกคน แล้วชิ้นนี้เป็นชิ้นที่ตกแต่งสวยที่สุดนะ ราสเบอร์รี่ครัวซอง ดูการตกแต่งของเขา มีช็อกโกแลตที่เป็นราสเบอร์รี่เนาะ แล้วก็ชิ้นราสเบอร์รี่ด้วย สวยอะ สวยงาม ก็ 195 บาท ต้องถ่ายรูปเยอะๆนะทุกคน ห้ามลืมถ่ายรูปเด็ดขาด โอเค เรามาลองชิมราสเบอร์รี่กันนะคะ เหมือนข้างในยังไม่ ตอนนี้ยังกัดไปยังไม่เจอไส้ราสเบอร์รี่นะคะ คือก็จะเป็นคล้ายๆกับตัว original นะคะ ตอนนี้ยังกัดไปไม่เจอไส้เลยนะ เห็นไหม ขอชิม แล้วกัน โอ้โหแผ่นเจล สรุปนะคะ ที่ชอบที่สุดเนี่ย จะชอบ original ค่ะ เพราะว่าไม่มีไส้แล้วก็กรอบที่สุดชอบครัวซองแบบกรอบๆนะคะโอ้ยโอ้ยระหว่างเรารีวิวนะคะ ไส้เลยเยอะออกมาแล้วนะทุกคน อันดับที่2นะคะ ก็จะเป็นราสเบอร์รี่นะคะ อันดับที่3ก็จะเป็น dark chocolate นะคะ ทุกคนขออนุญาตแป๊บนึงนะ cut ก่อน จะออกมาจากถุงให้ทุกคนได้ดูสี นี่ dark choc เหมือนคล้ายๆงาดำเลยนะสิ เอาจริงๆแล้ว โอเค ลองดู ไม่เหมือนโกโก้ที่เคยกินนะคะ มีความรู้สึกไม่เหมือนโกโก้ที่เคยกินเลย ยังรู้สึกไม่เหมือนโกโก้ที่เคยกิน บอกไม่ค่อยถูกเหมือนกันนะคะ ว่ามันเป็นเนี่ยคือมันจะเหมือนมันอธิบายไม่ถูกอ่ะ